สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์สาวต่างชาติหนึ่งท่านเดี๋ยวเรามารู้จักกันดีกว่า <laughs> ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะintroduce yourself หน่อยได้ไหมครับ
โอเคสวัสดีค่ะทุกคน So ชื่อนาเดียนะคะ I'm a Thai Indian girl
โอเค
born and raised here.
โอ้
Yeah, and I'm a model slash actress, but not for Thailand นะคะ for like ต่างชาติ Yeah, so I do commercials for India, Dubai, Australia, stuff like that.
อ๋อเหรอครับ โอ้
And I'm also a student
อ๋อเป็นนักเรียนด้วย
in university. ใช่ค่ะ
น้องนาเดียเป็นคนอินเดียเหรอครับ
ใช่ค่ะคือหนูเป็นคนอินเดียแต่เหมือนกับว่าแบบ
สัน
family ย้ายมาจากอินเดียหลาย generation แล้ว มันก็เลยเหมือน
อ๋อ
พูดไทยคือ mother tongue หนูอะหนูพูดไทยตั้งแต่เกิด
อ๋อ
ที่บ้านหนูก็คุยแบบไทยอังกฤษผสมกัน
อ๋อ
ใช่
คือเปิดมาก็คืออยู่โตที่นี่อยู่เกิดที่นี่พูดว่าเถอะแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เลย
you said your family your parents ก็โตที่นี่เหมือนกันเหรอครับ
Yeah. ใช่ค่ะ ก็คือโอเคพ่อแม่หนูก็โตที่นี่ส่วน grandmothers หนูก็โตคือ grandmother คืออะไรนะย่ากับยายใช่ไหมโอเคย่ากับยายหนูก็เกิดที่นี่
ใช่ครับ
ส่วนปู่กับตาหนูคือย้ายมาจากอินเดียช่วง
โอ้
war อะค่ะ มันตอนนั้นมันมีแบบ
โอเค
Pakistani and Indian war, right?
I see อ่าฮะ
So then เขาย้ายมา
อืม
จากอินเดีย แต่พ่อแม่ของย่ากับยายนาเดียก็มาจากอินเดียเหมือนกัน
ครับผม
ก็เลยไม่มีเชื้อไทยเลยถึงหน้าแบบไม่
โอเค ก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นคนอินเดีย100%แต่ว่าพ่อแม่ย้ายมานี่ปู่ย่าย้ายมานี่แล้วก็เราเกิดที่นี่เพราะฉะนั้นคำถามเลยก็คืออยู่ได้สัญชาติไทยไหมครับ
ใช่ ใช่ มีค่ะ มีพาสปอร์ตไทยมี ID card ทุกอย่าง
โอ้ว้าว จริงเหรอ
ใช่
That's cool เพราะว่าโบ๊ทอะเคยมีเพื่อนที่แบบบางคนก็เกิดที่นี่แต่ก็ไม่ได้ได้แล้วอาจจะมี
อืม อ๋อ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแหละเนาะ
คือ หนูก็มีเพื่อนที่เกิดที่นี่เหมือนกันแต่พ่อแม่เขาไม่ได้เกิดที่นี่
ครับ
เขาก็ไม่ได้
อ่า
หนูก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั้น แต่ personally หนูได้แบบ
yeah maybe like that
เป็น สัญชาติไทยทุกอย่าง แล้วก็
อืม
ถ้าหนูจะไปอินเดียหนูต้องใช้วีซ่าด้วยหนู
what
<laughs> Yeah.
จริงเหรอ
ใช่ หนูแบบไปอย่างไปงั้นไม่ได้เลยค่ะ and I don't even have ไม่มี
อ่า
family ที่นั่นด้วยใช่
โอเคก็คืออยู่ที่นี่หมดแล้ว
อยู่นี่หมดเลย
แล้วในฐานะที่แบบอยู่เป็นคนไทยแล้วแหละคือโตที่นี่เกิดที่นี่เราอยากจะถามว่ายูเคยได้กลับไปที่ประเทศอินเดียบ้างไหมครับไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้
ค่ะ เคยเคยนะคะ หนูเคยเรียนที่อินเดีย3 ปี
เอ้าเหรอ
ตอนหนูแบบเด็กๆอยู่เลยอ่ะตอนนั้นหนูประมาณ10 ขวบมั้ง
อ่าเกิดที่ไทยแต่ไปเรียนนู่นแป๊บหนึ่ง
คือ ใช่คือ
แวบแวบไป
ไปเรียนที่มันเป็นเขาชื่อมัสซูรีค่ะ มันเป็นเขาแบบหนาวๆแล้วเหมือนแบบมันมี
โอเค อ๋อ
history ว่าคนไทยอินเดียเขาชอบไปเรียนที่นั่นกัน
อ๋อเหรอครับ
ใช่ก็เลยหนูก็เลยไปเรียนที่นั่นประมาณ3 ปี ตอนแรกหนูก็แบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นหออะค่ะเป็น boarding school
อ๋อคือเป็นโรงเรียนประจำใช่ไหม
โรงเรียนประจำเลยแบบไม่มีพ่อแม่อะไร10
อ้าว 10 ขวบ
ขวบ
โอ้ my god
แล้วเหมือนพ่อแม่หนูก็ไม่ได้อยากให้หนูไปแต่แบบหนูก็ได้ยินจากเพื่อนๆว่าทุกคนจะไปกันหมดแล้วไทย Indian เรากลุ่มมันแบบ
มีเพื่อนอยู่
มีเพื่อนอยู่แล้วมันเหมือนแบบพ่อแม่ก็เป็นเพื่อนกันมันก็แบบเติบโตมาด้วยกันเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเพื่อนเราไปเราก็ต้องไปดิวะอะไรแบบนี้
ครับผม นี่ถือว่าเป็นการออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวในระดับหนึ่งนะ
อ๋อ จริงๆ คือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยทุกคน
เพราะว่า 10 ขวบนี่เด็กมากเลยนะครับ
ใช่แบบไม่มี
ว้าว
electronics อะไรเลย you're fully like with
โอ้
Nature and with the everything ใช่
Is that good ไหม
คือตอนแรกมันแบบน่ากลัวแบบ
อ๋อ
คือมันจะมี phone call like the dialing one
โอเค
so you โทรหาพ่อแม่ได้แต่แบบอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้
ครับ อืมมันจะมีเวลาอยู่โอเค
ก็เลยแบบบางครั้งคุยคุยอยู่ มันตัดไปเองก็มี เหมือนมันจะมี
โอเค
limit บางครั้งบอก
อ่าต้องจ่ายตังค์ไหมเนี่ย
จ่ายตังค่ะมันอยู่ใน
โอเค
fees อยู่แล้ว
โอเค I see
ใช่ก็เลยไปเรียน3 ปีหลังนั้น หนูก็แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วคิดถึงที่บ้าน
แต่ตอนที่เรียนที่นู่นเป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษค่ะ
ล้วนเลยใช่ไหมครับ
อังกฤษล้วนเลยค่ะ ใช่
เออเราขอถามอันนี้เราไม่ค่อยมีความรู้นะคือแบบคนอินเดียเขาจะพูดอังกฤษกับฮินดูเหรอครับ
ได้ อังกฤษกับฮินดีค่ะ
ฮินดีใช่ไหม
ใช่
ฮินดูนั่นมันศาสนา sorry
<laughs>
ฮินดีแล้วอยู่พูดฮินดีด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ หนูพูดได้แต่แบบ
อืม
สำเนียงมันอาจจะแบบ
อ่าโอเคโอเค
ผิดผิดถูกถูกๆเนี่ยเพราะหนูไม่ได้พูดทุกวัน
อ่าใช้อังกฤษเป็นหลัก
แล้ว ใช่แล้วหนูว่าที่หนูไปเรียนอินเดียมาอังกฤษมันช่วยเยอะมากจริงๆ เพราะว่าอินเดียเขาแบบพูดอังกฤษเกือบทั้งหมดแหละค่ะ จริงๆที่หนูเจอมานะ
ใช่ไหม But your accent แบบ can I say like yeah American อะไรแบบนี้
Not Indian, right? Yeah, 'cause I just stayed there for 3 years. มันน้อยมากเวลา
โอเค โอเค
ก็เลยแบบ accent ก็ธรรมดา แล้วหนูเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาด้วยค่ะใช่
อ่า
but หนูก็เข้าใจว่าเขาจะคิดว่าคนอินเดีย accent มันจะแบบ
Yeah, because I got some friend,
yeah, I get yeah
so he lived here for like 10 years, but
yeah
his accent still a little bit แบบเนี้ย
Yeah.
Yeah.
จริงๆ ตอนหนูกลับมา accent หนูก็เป็นนะ
เหรอ
หนูก็มีแบบเฮ้ยเฮ้ยมีบ้างค่ะ
โอเคโอเค
but then I came back and then it just changed ตาม environment ใช่
แล้วคือตอนนี้น้องก็หลังจากนั้นก็กลับมาเรียนที่ไทยแต่ก็เป็น international
ใช่ค่ะ เรียนที่ไทยเป็น senior school ที่ไทยเลยค่ะ เป็น high school เรียนที่ไทย
เป็น international ไหมครับ
international ค่ะ
โอเค that's why
yeah
and then now you study เป็น university ใช่ไหม
Yes, I'm in university เรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ
ปีอะไรแล้วครับ
ปี2ค่ะ
โอเคอายุเท่าไหร่ฮะ
หนูอายุ20ค่ะ
โอเค make sense. Wow, that's cool เพราะว่าบางคนแบบว่าเขาจะเห็นคนอินเดียที่อยู่ไทยเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกคนที่จะพูดไทย
อืม ใช่แต่ว่าหนูอยากให้ทุกคนรู้นะคะมันมี community ไทย
ครับผม
Indian อยู่ที่นี่
อ่าโอเค
คือพวกเราจะมีแบบ
that's good.
มีชื่ออะไรนะ temple ของเราอ่ะเป็นวัดอะไรของศาสนาตัวเองด้วยซ้ำ
วัดเป็นอะไรอย่างนี้เป็นโอเค ครับผม
แล้วหนูก็ว่า community ของไทยอินเดียมันก็ไม่ได้เล็กอะเพราะมันอยู่มาหลายเยอะนะคะใช่
เยอะเยอะมีคนอินเดียอยู่เยอะมากที่น่ารักน่ารักมาอยู่ในเยอะมาก
ใช่ มันก็เลยแบบมันเหมือนเราเป็นคนไทยด้วยแล้ว แต่เหมือนไม่รู้ว่าทุกคนจะรับเราว่าเราเป็นคนไทยหรือเปล่า
ครับ
'cause sometimes แบบพอเราคุยแล้วเราแบบ
อ๋อ
นี่มันไทยเหรอไม่ใช่อะไรแบบนี้
โอเค
but ต้องเข้าใจด้วยถ้าเราไปถ้าหนูสมมติหนูไปอินเดียตอนนี้เขาก็จะคิดว่าหนูเป็นต่างชาติ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
หนูคิดว่า environmental factor มันทำให้แบบ
อ๋อครับผม
การวิธีเราพูด การเราเดิน การเราแต่งตัว มันจะไม่ค่อยเหมือนเขาใช่
ใช่ โอเคโอเคโตมาอีกคนละแบบอาจจะถูกสั่งสอนมาอีกแบบนึง
ใช่ย่าเขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ยต่างชาติหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไปอยู่ต่างประเทศมาเพราะว่าแต่งตัวไม่เหมือนประเพณีอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ หนูไปอินเดียคือแบบโดนแบบคุยอะไรแบบนี้เต็มเลยมองแบบ
เขามองอะไรแบบนี้เหรอ
oh my god
ทั้งที่เราไปเที่ยวปกติ
ใช่
โอ้เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่มันก็ยากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เออสถานการณ์ผู้ปิดสถานการณ์ที่แบบ
ใช่
ม
แต่มันก็มีแบบหลายมุมมองที่อินเดียค่ะมันก็ไม่ได้มีแบบแย่เพราะมันมีดีมากคนก็ดีเยอะค่ะ
ครับผม ครับผม
ก็แล้วแต่เราว่าเราจะระวังตัวแค่ไหน
เราไม่เคยไปอินเดียนะ
เหรอคะ
ไม่เคยไปอินเดียแต่ว่า
เราชอบอาหารอินเดียไหม
ไม่เฉย
ไม่
ๆ จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่กล้าพูด
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่เรารู้สึกว่าส่วนตัวนะครับไม่ได้
ค่ะ
no offense อะไรทั้งนั้นนะหมายถึงว่า
อืมอืม
บางทีกลิ่นที่มันเป็นเครื่องเทืศอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยหอมสำหรับเรา
อ มค่ะ มันอาจจะ อืมเข้าใจได้
บางอย่างมันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะอืมอืมอืม
ใช่แต่ว่าเออเราเคยกินchicken curry อะไรพวกนี้
yeah butter chicken อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ yeah
อันนั้นอ่ะ อร่อยอย่างนั้นอะที่เราจะถามก็คือเราเห็นในคลิปบ่อยๆว่ามันจะมีเด็กๆเดินตามท้องถนนแบบขอตังค์อันนั้นจริงปะ
คือครั้งที่แล้ว
มันแล้วแต่ที่ไหมครับ
มันแล้วแต่ที่ค่ะคือตอนนั้นหนูสมมตินะคะหนูไปเดลีวันนั้น
เดลีโอเค
ประมาณ2 ปีที่แล้วหนูไปเดลีแล้วคือเหมือนแบบเดลีมันเป็นเมืองที่ใหญ่มากใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ก็คือหนูไปสมมติ ไป north of Delhi มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งเลย
อ๋อ
คือสมมติตอนนั้นหนูไป North Delhi หนูใส่กางเกงยีนที่มันขาดนิดเดียว
โอเคมันมีสไตล์นิดนึง
ตรงนั้นเขาจะแบบ ทุกคนจะแบบตกใจเฮ้ยเราใส่อะไรแต่ว่าหนูไป South of Delhi อ่ะ
โอเค
เขาใส่แบบกระโปรงสั้นๆอะไรคือแบบ
อ๋อโอเค
มันใหญ่มากจนมันแบบมี diverse culture มากค่ะ
ก็คือต่างกัน
ต่างกันมากคือ you จะไปอินเดียแล้ว you จะเห็นหลายแนวมากมันไม่ใช่
อืมก็จะมีคนที่เคร่งด้วยว่าแบบเฮ้ย่ผู้หญิงคนแต่งตัวแบบนี้ใส่แบบนั้นไม่เหมาะสม
ใช ใช่แต่มันก็จะชิลถ้าชิลก็คือแบบหนูสู้ไม่ได้เลยก็มีค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเราก็เห่มือนเราไปเที่ยวเนาะเหมือนบ้านเรา
<laughs> ใช เราไปเที่ยวแล้วพ่อเหมือนแบบพ่อแม่เราโอเคแล้วคุณมาจะมาบวกอะไรเราเนาะอืม
อืมโหวันนี้ได้รู้เรื่องอินเดียเยอะมากเพราะว่า
ค่ะ
นั่นแหละครับก็มีคำถามที่แบบเราไม่ค่อยได้รู้เรามีเพื่อนอินเดียบ้างแต่ว่าเขาก็จะไม่พูดถึงประเทศเขาสักเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็คุยกันเรื่องทั่วไปเรื่องไทยเพราะเขาอยู่ไทยเป็น10
อืม
ปีแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ถามเราก็เลยขออนุญาตถาม
ได้เลยไม่เป็นไร
อ่าแล้วตอนนี้ก็คือทำอะไรอยู่บ้างนะครับเป็นเรียนด้วย
คือตอนนี้หนูเรียนด้วยแล้วหนูก็ไปแบบไปทำโฆษณา
เออเราเห็นแบบ
ใช่หนูทำโฆษณาแบบพวก vivo Olay อะไรแบบนี้ก็คือ
ก็คือถ่ายในไทยใช่ไหมครับ
ถ่ายในไทยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ออกที่ไทยเพราะว่าหน้าตาหนูมันไม่ได้
แต่ว่า on English หมดเลยเป็นภาษาอังกฤษหมดด้วย
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่เพราะหนูว่าหน้าตาหนูมันไม่ได้แบบสำหรับไทย
ว้าว
commercial ใช่ไหม
แกะ เป็น ได้
I mean, I want to try, but
Yeah.
อาจจะดูแบบละครหรืออะไรก็เดี๋ยวเราอาจจะลองดู
ได้นะ
ค่ะ
and then you พูดไทยได้ด้วย คือ you พูดไทยก็คือคนไทยเลย
ใช่ได้ค่ะ ใช่แล้วหนูก็แบบชอบดูแบบ
และ
Miss Universe ด้วยจริงๆ Yeah,
Oh wow, okay.
so I don't know, maybe one day, because I feel like แต่หนูไม่ได้อยากแค่แบบสวยอย่างเดียวไง
You can, yeah.
คือ หนูชอบvolunteer
Yeah, for sure.
อยู่แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูอยากมี foundation ที่ดีกว่านี้
อ่า ทำเพื่อสังคม โอเค
แบบไปช่วยเหลือคนได้แบบโดยที่เราจะแบบไปสู้อะไรกับเขาอะ แบบเราจะช่วยความสวยอย่างเดียว มันไม่ได้
อือหือ
มันต้องมีแบบจากใจจริง ๆ ว่าเฮ้ยเราชอบเราอยากช่วยคน ก็เลยเดี๋ยวลองดูค่ะ
Wow, you get potential มากๆ I think. Wow, that's good.
Thank you. Yeah.
And then โอเค ช่องเราชื่อว่า English Please ใช่ไหมครับ จริงๆเราก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
ค่ะ
เราก็ฝึกเองนั่นแหละ
อือฮึ
พอพูดได้บ้าง
Yeah.
มีเพื่อนฝรั่งบ้าง ก็ยังมั่วๆอยู่บ้าง แต่ว่าคนที่ติดตามช่องเราเนี่ย ส่วนใหญ่เขามาดูคลิปต่างๆ
อือฮึ
ก็จะมีแบบเรียนภาษาอังกฤษบ้างในประโยคฮาๆขำๆ แล้วก็เวลาเขาดูสัมภาษณ์เขาก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ ได้รู้เรื่อง culture ต่างๆว่าเออต่างชาติเขาเป็นยังไง
อืม
ไม่เหมือนเราความคิดเห็นเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าคนที่มาดูช่องเราอะหลัก ๆ เลยเขาชอบเขาเป็นคนที่เริ่มต้นฝึกภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นในฐานะที่
อืม
you พูดอังกฤษได้เป๊ะมากด้วยการเรียนก็เถอะหรือว่าพูดกับที่บ้านช่วยแนะนำคนที่ดูอยู่ในตอนนี้หน่อยนะครับว่าถ้าเขาอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเขาควรจะเริ่มยังไงก่อนดี
ได้ ได้เลยค่ะหนูว่านะคะ
ครับผม
ถ้าทุกคนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
อย่างหนึ่งที่จะช่วยมากคือดูซีรีส์อังกฤษค่ะ มันจะช่วยมากคือตอน
โอเค
you ได้อ่านซับไตเติลอะ you ดูไปเรื่อยๆ
yeah
มันจะช่วยให้ you จำได้ สมมติ
ครับ
Friends อะค่ะบน Netflix Friends มันเป็นซีรีส์ที่แบบเป็น
Friends
short มากอะค่ะ ประมาณ 20-30 นาทีต่อ episode หนึ่ง
อือหือแต่เยอะมาก
เยอะมากแต่หนู
Honestly I ไม่เคยดูเหมือนกัน
<laughs> Really?
I'll try, I'll try
I หนูดูแบบ10รอบแล้วอะทุก
all of it.
คือมันเหมือนแบบตอน you นั่งกินข้าวตอนกลางวันอะไรแบบเนี้ยคือ you เปิดมันดูเพลินอะมันแบบขำๆ
อ่าโอเค
แล้ว you ก็ไม่ได้ว่าแบบ you ดู episode นี้เสร็จ you ต้องดูต่อ คือแบบ you
ปล่อยไปได้
จะดู season นี้หลังนั้นมา season นี้มันได้หมดก็คือหนูแนะนำให้ดู
อืม ครับผม
หนังอังกฤษให้เยอะๆค่ะแล้วอ่านซับไตเติลหรือว่าพยายามคุยกับเพื่อนๆภาษาอังกฤษบ้าง คือ make conversation ด้วยกันไม่ใช่แค่แบบ
ครับผม
stick to ไทยอย่างเดียว มันก็จะทำให้ diverse หรือว่าหาเพื่อนคนที่พูดอังกฤษได้
อันเนี้ยเป็นคำถามที่แบบตลอดทำช่องมาแบบ7-8 ปี คนเขาถามบ่อยมากก็คือ พี่หนูจะหาเพื่อนฝรั่งที่ไหนอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าบางคนเขาอาจจะสังคมเขาอาจจะแตกต่างใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือแบบอยู่
อืม
อาจจะอยู่พื้นที่ในกรุงเทพแบบอยู่แบบบางซื่ออยู่ตรงนู้นตรงนี้หลายที่แล้วบางทีมันไม่ได้อยู่ในเมืองจัดๆมันก็
เข้าใจ เอ อ อืม
ค่อนข้างหาฝรั่งยากแบบอยู่มีคำแนะนำไหมแบบว่าหาเพื่อนฝรั่งยังไง
คือ คืออันนี้มันก็คือทำเพื่อนมันก็ยากอยู่แล้วนะสมัยเนี้ยจริงแต่คือหนูว่าก็คือ
ก็ยาก
You have to แบบ come out of comfort zone ตัวเองอะ
โอเค
คือ you อาจจะไปที่ที่ว่าแบบ you ไม่เคยจะคิดจะไปแต่แบบเฮ้ยไปลองดูก็ได้ you อาจจะเจอคนใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
you ก็พยายามไปหาที่ที่แบบอาจจะมีอินเตอร์เด็กคนอินเตอร์มากกว่าอะไรแบบนี้
ครับ Yeah.
หรือว่าออนไลน์ก็ได้คือแบบ you อยากคุยกับใครบางครั้ง you ทักเขาไปก็ได้แบบ hey how are you like
Yes. Yeah.
ไม่ต้องแบบมันไม่ ได้จำเป็นต้องเป็น creepy อะค่ะ
Maybe online first and then
มันแบบ
yeah.
ทักกันคุยกัน cause
ใช่
พวกเราเป็น human so like
Exactly.
we just gotta แบบช่วยเหลือกัน so yeah just get out of your comfort zone แล้วก็ทักไปเลยค่ะ
Yeah.
อยากคุยกับใคร
ทักไปเลยแต่อย่าเป็น creepy มากนะ
อย่า creepy ค่ะ
because sometimes so many years ago I did this too
oh
and then ก็ต้องทักปกติแต่เข้าใจบางคนเขาไม่รู้จักเราเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยอะไรของ
yeah อืมใช่
you เนี่ย you know
ใช่ต้องแบบตามน้อยๆมากเลย
อือหืออือหือ
ถ้าแบบจะทักใครอะไรแบบนี้มันเพราะบางครั้งแบบคนเราเขาไม่รู้จัก you เนอะเขาก็จะไม่รู้ว่า your intention มันคืออะไร
Exactly.
ก็เลยลองดูค่ะ
เพราะว่าเราเองก็เป็นแบบว่าเราชอบไปหาเพื่อนฝรั่งใหม่ๆ ก็สมมุติในกรุงเทพก็จะมีหลายจุดที่แบบมีฝรั่งเยอะมี
อืมใช่
W District ข้าวสาร
สุขุมวิท
บ้างสุขุมวิทเพียบแต่ว่าเราอะชอบมานี่เพราะว่าเวลาเรามาที่เราชอบไปฟลาเมงโก
อ่า เออ
มันก็จะมีฝรั่ง
<laughs> หนูเพิ่งไปฟลามิงโกครั้งแรกอาทิตย์ที่แล้ว
ชอบไหม
yeah โอเคนะ
วันไหน
น่าจะวันเสาร์ค่ะ
ศุกร์หรือเสาร์ เขาเปิดเพลงแบบไหนอะ
yeah เปิดเพลงก็น่าจะแบบ Latin vibe but it was ก็สนุกดีใช่อืม
ลาติน ลาตินฮิปฮอปใช่ไหม เออเราก็ชอบเหมือนกันจริงๆเราชอบแบบถ้าเป็นแบบไปคลับเราชอบฮิปฮอปมากกว่า
อ่า
แต่ว่าผับฮิปฮอปในไทยอ่ะที่ไปมาก็มีเพื่อนที่เป็นเจ้าของเขาก็มันจะเป็นคนไทย
อืมหนูก็ชอบเต้นเหมือนกันส่วนหนูชอบไปข้าวสารแต่ไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ชอบข้าวสารตรง
มาก
street นะคะหนูชอบผัดไทยข้าวสาร
ๆโอเค Bar Next Door เอา ผัดไทย
ผัดไทยข้าวสาร
อ๋อชอบไปกินผัดไทย
ใช่มันอร่อยมาก <laughs> จริงๆมัน หนูชอบไปข้าวสารเพราะไปกินผัดไทยค่ะ
แต่ก่อนเราชอบไปข้าวสารแต่ว่าตอนหลังมารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะโตแล้ว
อืม
อายุเยอะแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
too chaos มากๆ แบบมันเปิดเพลงกันแบบเดิน
yeah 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 I get it ใช่ใช่
แล้วชอบมาเรียกอะมามาเข้าเข้า
ใช
I don't like that
่ yeah no no no
so that's why I'm
ถ้าหนูไปหนูก็ไปแค่แบบ
กินผัดไทย
ไปแบบ Rocco Club อะรู้จัก
no อ่า
ใช่ Rocco Club
โอเค
แต่ส่วนใหญ่ก็ ผัดไทยคืออร่อยมาก
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อนั่นก็เป็นเขาเรียกอะไรนะคำแนะนำของน้องนาเดียนะครับผมก็
ค่ะ
ถ้าหลายๆคนเนี่ยกำลังดูอยู่ก็สามารถเอาความคิดเห็นของน้องไปปรับใช้ได้นะครับเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับชีวิตตัวเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายฝาก IG ฝากช่องทางหน่อยถ้าเกิดว่าจะมีคนติดตามเฮ้ยไปติดตามน้องนาเดียได้ที่ไหน
อ๋อโอเคได้ค่ะ โอเค IG นาเดียนะคะ ชื่อ naddi_dia ค่ะ
โอเค
naddi_dia ค่ะ โอเค ส่วน TikTok นะคะ ช่วยไปติดตามกันด้วยหนูเพิ่งจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบคุยภาษาไทย แล้ว แบบเอาเพื่อนแบบฝรั่งมาคุยอะไรแบบนี้
That's good. Love that.
ก็ติดตามได้นะคะ
ชื่ออะไรฮะ
@nadznadia ค่ะ nads nadia ค่ะ
โอเคครับไม่ต้องห่วงไม่เจอเดี๋ยวผมมาเอาลิงก์อะไปแปะไว้ด้านล่างก็ไปคลิกได้เลย
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราอะที่เราทักมาหาอยู่แบบขอสัมภาษณ์เพราะว่าเราเจอ TikTok
TikTok ใช่ไหม
ที่อยู่ <laughs> กับเพื่อน ที่มีเพื่อนผู้หญิงด้วยผมบอลคนหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยพูดไทยได้นะ
ใช่ เพื่อนฝรั่งด้วยใช่ใช่อืม
That's so
คือแบบหนูก็เป็นหนูก็อายนะตอนพูดแบบบนกล้องอะไรแบบนี้แต่หนูแบบไม่รู้แบบบางครั้งแบบไม่รู้จะพูดอะไรแต่แบบหนูอยากเอาออกจาก
ทำไมอ่ะ อ่า
comfort zone ตัวเองอะใช่ไหมเพราะว่างานหนูที่หนูทำมันต้องแบบ
yeah อ๋อใช่มันต้องเจอคน
มันเจอผู้คนอยู่แล้ว ถ้าแบบเจอต่อหน้าต่อตาหนูไม่หนูกล้าพูดมากแต่แบบ
That's good.
คุยกับกล้องอะบางครั้งมันน่าอายนะ <laughs> แต่หนูก็พยายามคุยค่ะ
ไม่แต่ว่าอยู่ทำได้ดีเพราะว่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ก็เห็นแบบพี่ก็ดูหลายคลิปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนแรกที่เรามาทำช่องตัวเองอ่ะเราไม่ได้มีทีมงานเนี่ยเราก็ทำคนเดียวอะไรเงี้ยตอนแรก่ก็พูดแล้วก็เอาใหม่ตัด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 
ค่ะ อืม ใช อืม ใช่
พอมันทำบ่อยๆปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันชิลมันรู้ว่ามันจะพูดอะไรในหัว
ใช่แล้วเหมือนแบบโซเชียลมีเดียมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากก็คือแบบถ้าเราแบบสมมติไม่มีงานทำอะไรแบบเนี้ยเราก็ พยายาม
You can make money นะ
หารายได้
Exactly.
ทางออนไลน์น่ะหนูก็พยายามทำ
อ่าฮะ อืม
cause like you gotta make money for yourself.
Yeah. โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องนาเดียมากที่ให้โอกาสพี่มาสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้แบบ
ได้
hang out กับเพื่อนๆ ได้ไปเที่ยวอะไรแถ้วๆนี้ด้วยกันนะ
ได
เพราะว่าพี่ชอบแบบหาเพื่อนใหม่แบบนี้แหละ
ได้
ก็คือแบบเออทักมาแล้วพอมารู้จักกันมาถ่ายคอนเทนต์กัน
ได้เลย
แล้วก็เหมือนแบบว่าก็keep เป็น contact เป็น friend อะไรแบบนี้นะครับผม
ได้เลยค่ะ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย